ครับที่พระอาจารย์ชี้แบงค์รองเท้ามันจ้าบดีอ่ะ นะ
ให้ไปหลายคู่พระอาจารย์
หายหมด
วันนั้นให้ไป3คู่ก็เลี่ยม
เหนือ
ไม่เคยแบบรักษาเลยเขาให้มาก็เห็นว่าเท้าเล็กๆให้ไปก็ไม่รักษาค่ะ
ไปขาย เอาไปขายหมดเหรอเรือไปทิ้ง
เหมือนกับเขาไม่เก็บของค่ะใส่แต่วันเดียว2วันก็หาย คุยค่ะ
ทางโน้นยังได้เสียงยินคุยอยู่ท้ายครับ วันนี้เรามาจิตอาสาครับมา
ทำรอบตรงนี้ค่ะ
เสียสละนะ
ทำรอบนอกกับพระนอน
มา ใช่ มาออกกำลังกายกันนะมา เสียสละกำลังกาย พัฒนาวัดนะ การพัฒนาวัดเนี่ยมันหมายถึงพัฒนาตัวเราด้วยนะพัฒนา บุคลิกภาพของเราพัฒนาจิตใจของเรา นะคนที่ออกกำลังกายบ่อยๆเนี่ยหุ่นจะ smart หุ่นจะดี นะพระอาจารย์สมัยเด็กๆนั้นไม่มีโอกาสอ่ะ กินข้าวก็ไม่ค่อยถูกสุขลักษณะใช่ไหมพวกเราเนี่ยมีโอกาส มีอาหารโรงเรียนกินนะมีนมดื่มนะ เขาบอกว่าเด็กรุ่นใหม่เนี่ย จะตัวเล็กไม่ได้แล้วนะ อย่างน้อยความสูงถ้าผู้ชายต้อง170แล้วนะ ผู้หญิงก็ต้อง165ขึ้นนะตอนนี้นะแต่ถ้าใครต่ำกว่า165ถ้าโตเป็นสาวนะ คนนั้นถือว่าเป็นคนแคระเลยนะ ดังนั้นการที่เราจะตัวสูงหุ่น smart เนี่ยต้องออกกำลังกายทานอาหารที่ สุขลักษณะนะครับ ฉะนั้นเรามาจิตอาสาเราได้กำลังกายเราได้บุคลิกภาพที่ดีร่างกายแข็งแรงครับ และที่สำคัญคือ จิตใจดีด้วยครับเพราะว่าเรามาเนี่ยมาด้วยความเสียสละใช่ไหม มาเสียสละครับมาทำหน้าที่ของนักเรียนเราเรียนอยู่ที่โรงเรียนไหนครับเนี่ย วัดใหญ่ ฉะนั้นวัดใหญ่มีพระคุณต่อเราไหม มีใช่ไหมครับถ้าไม่มีวัดใหญ่โรงเรียนเรามีไหม ไม่มีเราจะได้มาเรียนที่นี่ไหม โอ้เราอาจจะมาเรียนนู่นหลังเขาโน่นนะ ฉะนั้นเรามาเรียนโรงเรียนวัดใหญ่อยู่กลางใจกลางเมืองนะครับถือว่าเป็นทำเลที่ดีครับนะเราก็มาตอบแทนวัดนะตรงไหนมันสกปรก ตรงไหนมันไม่สะอาดเราช่วยทำความสะอาดครับ วันนี้เพื่อนๆป .4/2 ก็ทำไปแล้ว บนศาลาครับเรียบร้อยสะอาด เมื่อทำเสร็จแล้วอุปกรณ์ทุกอย่างเราเก็บให้เป็นระเบียบด้วยนะ ไม่ใช่ว่าทิ้งนะครับเก็บให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเห็นไหมดูเพื่อนเขาเก็บไม้ถูไหม ไม้ถูเรียงไว้ล้างเสร็จแล้วก็เรียงไว้เป็นระเบียบแบบนี้คนมาใช้ต่อก็ใช้ได้ง่ายนะ หายก็เห็นนะ มันยังอยู่ก็มองเห็นแต่ถ้ามันไม่มีนี่มองปั๊บรู้เลยอ้าวมันไม่อยู่แล้ว นี่ก็เรียกว่า เก็บเป็นนะรักษาเป็นนะ ของเมื่อเราใช้แล้วเราเก็บให้เป็นระเบียบนะเป็นการฝึกอะไรครับเนี่ยวินัยใช่ไหม เป็นการฝึกวินัยให้กับตัวเองนะครับ อันนั้นห้องป .4/4 ใช่ไหม ฉะนั้นเรารับผิดชอบที่มณฑปครับมณฑปนี้พระอาจารย์เคยไปสำรวจกองขี้หมาเต็มเลย มีแต่กองขี้หมามีอู้เต็มเลยมณฑปรอบๆนะครับ แล้วก็ตรงหลวงปู่สุข ไปที่ปู่สุขด้วยนะแบ่งปู่สุขไปด้วยสัก ปู่สุขนี้ก็จะมีเครื่องสังเวยเครื่องบูชาครับอันไหนที่มันแห้งๆแล้วครับเป็นขยะนะครับ ลาเอา ออกมาครับนะเพราะว่ามันหมักหมมก็จะเป็นกองขยะครับนะเก็บให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ อ้าวแบ่งหน้าที่กันครับ นี่ กราบ พระงามๆครับกราบไม่ติดพื้น พร้อมๆกันครับ อิมินาสกา เลนะ กราบ อิมินา อิมินา ดู กราบ ต่อไปรัตนาศีลแล้วข้ามไปบทนะโมพร้อมกันก่อนครับนะโม นะโมตัสสะภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะพร้อมๆกัน ต่อไปรัตนาศีลพร้อมกันข้างบทอีกบทหนึ่งข้ามไปบทหนึ่งครับมะยังพันเตอ้าว มายังพันเตวิสุงวิสุงลักขณัตถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตาติยัมปิมายังพันเตวิสุงวิสุงลักขณัตถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ โมหเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ต่อไป อ่านมาพร้อมกันที่ข้อความว่าไงครับบทต่อไป ให้ตรง กล่าวคำกับสมาธิพร้อมกันอ้าวเขาบอกว่าไงเราทำตามนั้นครับ ยกมือพนมระหว่างอกด้วย
ถือใบสวดมนต์
ถือใบสวดมนต์ไว้
ขวาทับมือซ้ายเร็วๆเลย
พร้อมแล้วยกขึ้นมาครับ ข้าพเจ้าพร้อมกัน1 2 3
อย่างนี้ไปสวดมนต์
คุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์จงมาดลบันดาลให้ใจของข้าพเจ้าจงรวมลงเป็นสมาธิพุทโธธัมโมสังโฆ พุทโธธัมโมสังโฆ พุทโธธัมโมสังโฆพุทโธพุทโธพุทโธครับวางหนังสือไว้ข้างหน้าครับแล้วมือขวาทับมือซ้ายหลับตา ยืดตัวให้ตรง แมสเลยนะมีแมสไว้ที่คางนะไว้ที่จมูกแบบพระอาจารย์เห็นไหมพระอาจารย์ทำให้ดูอะ ถ้าใครเอาปิดไว้คางโควิดมันเข้าได้ง่ายๆนะ เป็นแล้วตายอย่างเดียวไม่มียารักษาด้วย นะนึกพุทโธไว้ในใจนะพุทโธ พุทโธวันนี้เราได้มาทำความดีที่วัดนะมา เช็ดมาขัด มาถูศาลา มาทำความสะอาดนะ เมื่อเราสะอาดข้างนอกแล้วให้เราสะอาดข้างในด้วยใจของเราต้องสะอาดด้วยนะ สิ่งสกปรกเราหมั่นเช็ดมันก็สะอาดใช่ไหมใจเราก็เหมือนกันนะหมั่นนั่งสมาธินะหมั่นเจริญภาวนา ใจของเราก็สะอาดขึ้นเรื่อยๆนะเหมือนเราเช็ดพื้น นะ ถ้าเราไม่เช็ดมันก็สกปรก หมั่งหมมไว้เป็นเดือนเป็นปีมันยิ่งสกปรก ดินพอกหางหมู นะถ้านักเรียนจะเรียนเก่งใจนิ่งใจสงบเร็วก็ต้องฝึกทำบ่อยๆทำสมาธินะ มันก็สะอาดขึ้นเรื่อยๆใจนะ แบงค์ยืดตัวให้ตรงแบงค์หรือเปล่านะนั่งหลังงอ นะเงยหน้าขึ้นครับหลับตาเงยหน้า หลับตา เอาสัก3 นาทีนะครับพระอาจารย์ทำด้วยนะ ครับพอสมควรแก่เวลาขยับขยายใครจะสมาธิครับต่อไปสวดบทสุดท้ายครับนะแผ่บุญพร้อมกัน พร้อมกันนะครับไม่ต้องคุกเข่าครับ นั่งเฉยๆครับนั่งเฉยๆอิพร้อมกันหรือยัง อิทังเมมาพร้อมกันอิทังเม
พร้อมกันค่ะ
ยาตินังโหตุสุขิตาโหพร้อมกันดิ
พูดสิคะ
อิทังเม ยาตินังโหตุสุขิตาโหนตุ ยาตโย ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศล ไปให้ไพศาลถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน คนเคยร่วมทำงานการทั้งหลาย มีส่วนได้ในกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เถิดสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ วางหนังสือไว้ข้างหน้าก่อนครับ
ไว้ข้างหน้าเธอค่ะ
ไม่สะบัดครับถ้าจับ
แล้วฟังพระอาจารย์ไม่คุย ไว้ข้างหน้า วางไว้ที่พื้นน่ะ ยังงง ฟังพระอาจารย์ค่ะ
ใครยังไม่ระวัง
มองไปที่พระอาจารย์ไม่ได้มองที่เพื่อน
วันนี้เรา มาจิตอาสานะครับ จริงๆป.4 นะครับ ตั้งแต่เทอมแรกเราต้องมาแล้วล่ะแต่ว่าเทอมที่1เนี่ยมันมีปัญหาเรื่องโควิดใช่ไหม เรียนบ้างไม่ได้เรียนบ้างออนไลน์บ้างไม่ได้ออนบ้าง แต่ว่าเทอม2เนี่ยเขาเรียนเต็มคาบเต็มเวลา อันนั้นเทอม2เนี่ยเราก็จะเริ่มทำจิตอาสาอย่างน้อยเทอมหนึ่งอย่างน้อย5ครั้งครับ นะเทอมหนึ่งมี5เดือนใช่ไหมครับ เราก็มา5ครั้งมาจิตอาสา5ครั้ง นะการทำมาจิตอาสาเนี่ยเราอย่าคิดว่าเรามาสนุกนะครับนะบางคนบางเพื่อนบางคนนะมาสนุกใช่ไหมเฮฮาแต่มาจิตอาสาเรามาทำงานหรือมาสนุกครับ ฮะ มาทำงานใช่ไหมฉะนั้นเวลาทำงานเราต้องตั้งใจทำไหม ต้องตั้งใจทำครับ ถ้าคนทำงานตั้งใจทำงานนะครับเวลาเรียนก็ตั้งใจเรียนเนี่ยคนนั้นจะเป็นคนเก่งนะ ดังนั้นเรามาที่นี่เราต้องขยันต้องเก่งต้องทำงานเป็นและที่สำคัญคือเป็นคนดีด้วยใช่ไหมทำงานนะจิตอาสานะเป็นคนดีนะในหลวงร.10นะท่านให้เด็กทุกคนน่ะในประเทศไทยน่ะ ให้มีจิตสำนึกความเป็นคนที่มีจิตอาสา ในหลวงร.10เราเนี่ยนะ ดังนั้นทุกคนเดี๋ยวนี้เวลาเขาไปจิตอาสาเนี่ยเขาจะมีผ้า สังเกตดูเขาจะมีผ้าพันคอสีเหลืองอ่ะ เดี๋ยววันหลังพระอาจารย์ต้องทำมาบ้างแล้วเนี่ยนะ ผ้าคาดจมูกสีเหลืองเขาเรียกว่าแมสใช่ไหม ว่าจะทำหลายทีแล้วไม่ทำแมสสีเหลืองปิดปากปิดจมูกอย่างเงี้ยเขาเรียกเป็นสัญลักษณ์ว่าเนี้ยกลุ่มเนี้ยเป็นจิตอาสาเนี่ย แล้วพวกเราวันนี้มาจิตอาสามาเสียสละกำลังกายกำลังใจได้กำลังกายได้กำลังใจ ได้ทำความสะอาดแล้วก็เป็นคนดีแล้วก็เป็นการฝึกทำงานเป็นทีมนะครับวันนี้ถือว่าดีเรียบร้อยครับ